ลุงพามากินพี่แมวอาหารป่านะคะ ตามรอยหม่อมถนัดแดกมาจ้า นี่นะคะร้านพี่แมวอาหารป่าค่ะ ร้านนะคะก็เป็นเพิงๆเนาะ อยู่บริเวณตลาดไทนะคะ ตามมาโลดเลย ตอนนี้ลุงมานั่งที่โต๊ะแหละ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะ ลุงเขาอยากกินในเนี่ยมันมีเมนูซี่โครงเมียน้อยว่ะซ้ำ ไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวลองถามเขาดูว่ามีไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาตามรอยหม่อมถนัดแดกแล้วนะคะ EP นี้ลุงพามาที่ร้านพี่แมวอาหารป่าแต่ส่วนใหญ่อาหารป่าก็จะหมดแล้วค่ะมีแบบน้อยชนิดมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่สั่งอะไรบ้างนะคะ <laughs> ยังไม่ทันได้กินฉุนนะ วันนี้มาอะไรก็หมดใช่ไหม เอาไว้ถ้ามีโอกาสค่อยมาอีกละกันเนาะอันนี้เรามาตามรอยคร่าวๆก่อน ลุงนะพอมากินอาหารป่าทีไรนะขาดไม่ได้คือน้ำสีทองเนี่ยแหละ จริงๆอยากจะกินหลายอย่างแต่ว่าน้องเขาบอกว่าร้านน้องเขาทำอาหารจานใหญ่เมนูเขาก็เยอะมากอยู่ตรงนู้นน่ะแต่พอดีวันที่เรามาของมันหมดซะส่วนใหญ่ไงไปแล้วจ้า อันนี้เป็นซูชิปลาหมอเนาะโอ้โหจานใหญ่บางเอฟเลยอ่ะกินไม่หมดแน่ๆ แล้วอันนี้ก็เป็นต้มยำปลาคัง เดี๋ยวจะมีอีกเมนูนะ ซี่โครงเมียน้อย อะไรนะ
ไข่ปลาหมอ
ดีใจยังกระถูกหวยนะเจอไข่ปลาหมอมาเนี่ย เป็นไงอ่ะ ร้อนร้อนหรือเผ็ด
ร้อน
แล้วรสชาติอ่ะ
กลางกลาง กลมกล่อมกลางกลาง
กลมกล่อมกลางๆไม่เค็มไม่หวานอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวป้าลองชิมดีกว่า ซูชิปลาหมอ อร่อย แต่เผ็ดใช้ได้นะจัดจ้านเนี่ย เยอะมากนะนี่ต้มยำปลาคัง มีแต่เนื้ออุ้ยอุ้ยอย่างนั้นเลยอุ้งอุ้งงั้นเลยอ่ะ โอ
เป็น้แม่กินได้นะ
ปลาคังต้มยำ เดี๋ยวจะมาชิม ต้มยำปลาคังนี่เดี๋ยวจะมาชิมต้มยำปลาคังปลาชิ้นใหญ่มาก คนเข้าคนออกเยอะมาก ดีนะ ใส่เสื้อ เปิดไหล่มันร้อน แล้วมากินเผ็ดๆอีก สุดยอด ต้มยำปลาคังเขาแบบ รสชาติแบบไม่เปรี้ยวโดดไม่หวานโดดไม่เผ็ดโดด อร่อยมากนัวๆเลยอ่ะ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมร้านนี้คนเยอะมาก อาหารหมดเร็วมาก เสียงสักป๊อกๆของใส่ ผัดเผ็ดเมียน้อยป้าไง
ดีนะไม่สั่งมาสี่ห้าอย่างเจ๊กลางซี่เลย
อาหารก็สดมาก จะสั่งหลายอย่างน้องบอกอาหารก็จานใหญ่นะ แต่คือที่น้องเขาบอกว่าจานใหญ่แต่เราไม่คิดว่ามันจะใหญ่บิ๊กว่าปักปักอย่างนี้ไงทุกอย่างเลยอ่ะมันเผ็ดแต่ว่ามันอร่อยมันนัวมัน รสชาติดีอ่ะว่าง่าย
Okay.
แต่ชอบอาหารเขาอ่ะนี่ขนาดสองอย่างนะเดี๋ยวเหลืออีกอย่างหนึ่งซี่โครงเมียน้อย ที่ลุงบอกว่าซี่โครงเมียหลวงมีปะ
หมดแล้วเนี่ย เยอะจริงๆ
ลุงบอกเยอะจริงๆมาเปลี่ยนแตกแบบหม่อมถนัดแดก อันนี้นะคะซี่โครงเมียน้อยจ้า ที่ลุงอยากหม่ำนะคะก็คือเป็นกระดูกหมูเอามาสับแล้วผัดเผ็ดนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน น่ากินเนาะ แค่วางอยู่ตรงหน้าได้กินก็ฉุนกึกเลยอะฮัดชิวกันเลยทีเดียว ผัดแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองมาลองชิมกันซี่โครงเมียน้อยหรือผัดเผ็ดกระดูกหมูนะคะ
เผ็ดไหม
มังก่อนไอ้นี่ก็เผ็ดไหมเผ็ดไหมยังไม่ได้เข้าปากเลย ผมเข้าปากมีพัดลมอ่ะ
เผ็ดไหม
เผ็ด ไม่ออกหวานออกเค็มนิดนึง กินแล้วนึกถึงอะไรปะ ผัดเผ็ดกบ รสชาติเหมือนอย่างนั้นเลยอ่ะ ซี่โครงเมียน้อย ดูก่อนอร่อย ลองมาทานกันดูนะ อยู่ตลาดไทยท้ายๆตลาดไทยหน่อย ถ้าเข้ามาจากทางถนนวิภาวดีอะนะจะอยู่ท้ายๆหน่อย
ตั้ง GPS เลย
ตั้ง GPS มาแบบลุงก็ได้ สะดวกดีอาหารรสชาติใช้ได้จานใหญ่ต้องมากันหลายๆคนนิดนึง ถ้ามาสองคนแบบลุงป้านี่กินไม่หมดแน่นอน แกงเขาอร่อย คือถึงเครื่องมาก ฉู่ฉี่เอยผัดเผ็ดเอยถ้าพริกแกงไม่ถึงเครื่องไม่ถึงรสชาติทำไงก็ไม่อร่อย รสชาติผัดเผ็ดเขาอะแบบผัดเผ็ดป่า เป็นไงอะอร่อยนะ แต่เผ็ดว่ะ กินไม่ไหวเนี่ยเป็นไงอยากกินเมียน้อยบอกแล้วให้กินเมียหลวงอย่างเดียว ขนาดว่าลุงกินเก่งๆยังกินได้นิดเดียวเองคือมันรสแบบว่าไม่ใช่ไม่อร่อยนะคืออร่อยมากแต่ว่ารสจัดมากๆเลยไงมันต้องกินกับข้าว ให้กินกับข้าวก็ไม่ไหวอ่ะ เป็นคนกินข้าววันละมื้อเองอาหารเอาตรงไหนก็ได้รสชาติไม่ติดหวานแล้วก็ไม่ติดเค็มเลยแบบรสชาติแบบกลางๆพอดีพอดีอ่ะแบบลุงว่า จะออกเผ็ดนำอ่ะก็อย่างว่าเนาะร้านเขามีเอกลักษณ์คือรสชาติจัดจ้านอย่างเงี้ย คือแบบว่ามันเผ็ดมากไงถ้ากินเปล่าๆเงี้ยมันจะ ออกร้อนอ่ะไม่ไหวแก่แล้ว กินข้าวก็ไม่ไหวอ่ะจะจุกเกิน กินแค่นี้กินได้ไม่กี่คำก็อิ่มแล้วอ่ะ
โอ้ยอิ่ม
อิ่มขนาดกินเก่งๆยังบอกว่าอิ่มกินไม่ไหวต้องห่อกลับอ่ะ ราคานะคะไม่แพงเลยแหละจานเบลอเบอร์เหอะขนาดนั้นตลาดไทนี่นะคะอยู่ตรงตลาดไทนะคะแถวแถวตลาดต้นไม้อ่ะเนาะ อันนี้คือด้านหลังนะคะด้านหลังของตลาดไทนะคะ
Okay. Yeah.